ต้นเสม็ดแดงสวยๆพร้อมขายค่ะทุกคน ต้นเสม็ดแดงหรือว่าผักเม็กนะคะ ทุกคนผักเม็กบักเม็กนะคะ เนี่ยค่ะ คนใต้นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ แต่ต้นไม้สำหรับเรา ทุกต้นเป็นไม้มงคลหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะกำลังแตกนะคะ ทุกคน กำลังแตกยอดนะคะ กำลังแตกยอดอ่อนค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะคะ ต้นนี้ยังไม่มีใครจองนะคะ ยังไม่มีใคร รับนะคะ ทุกคนต้นเสม็ดแดงเรายังเยอะเลยนะคะ ใครสนใจก็ ทักกันเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะฝนไม่ตกหลายวันนะคะ พี่หลีก็รดน้ำนะคะ กำลังเริ่มจะแตกตุ่มแล้วนะคะ
ตอนข้างในได้แล้ว ตอนข้างในอะเนาะ
มันเริ่มจะแตกตุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังมองไม่เห็นนะคะ ทุกคนยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านต่อค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโซนหลังบ้านนะคะ ทุกคนต้นเสม็ดแดงนะคะ เราขายนะคะ ขายในพื้นที่จังหวัดสงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงสงขลานะคะ ใกล้เคียงสงขลาก็ผ่านมา ฝั่งถนน ทางสงขลาก็แวะเข้ามาดูกันได้นะคะ เราอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังแตกเลยค่ะ เอามาใหม่ล่าสุดกำลังจะแตกใบเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะ ติด เนี่ยค่ะ ยังไอที่ติดแล้วก็มีเยอะนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เราขายในแค่จังหวัดแถวภาคใต้หรือก็สงขลานะคะ ทุกคนใครสนใจต้นเสม็ดแดง หรือต้นผักเม็กนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนหรือเข้ามาติดตามเพจของเราดูโพสต์เก่าๆได้นะคะ เพจ Facebook ของเราก็คือปาหลี่108อาชีพนะคะ หรือจะดูในแพลตฟอร์ม อื่นๆของเรา มีช่องทางติดต่อหลายแพลตฟอร์มนะคะ พิมพ์เข้าไปในชื่อเดียวกันเลยนะคะ ปาหลี่108อาชีพนะคะ ต้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ จ่ายเบี้ยแล้วจ่ายตังค์แล้วนะคะ เนี่ยกำลังแตกใบค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มันย้อนแสงเนี่ยค่ะ ทุกคน ต้นเสม็ดแดงของเราใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ มีเยอะมากค่ะ ต้นเสม็ดแดงทรงเป็นกอนะคะ ทุกคน ต้นเดี่ยวไม่ค่อยมีนะคะ บาลี